รายงานสรุปผลการดำเนินการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนางสาวปิยวรรณ กมลสาร ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานจะมีภาระงานเป็นไปตามที่กคสกำหนด ภาระงานทั้งหมดรวมจำนวน ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้จัดทำโครงสร้างรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปรับประยุกต์สอดแทรกเนื้อหา เหตุการณ์ที่เป็นประเด็นทางสังคม ตามบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำออกแบบการจัดการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำพัฒนาคิดค้นสื่อ นวัตกรรม ส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำและปฏิบัติจริง หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ข้าพเจ้าได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอน เช่นการนำภาพและเสียงมาใช้ประกอบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน โดยการนำสื่อจาก YouTube Canva มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากสภาพจริง และลงมือปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดรายวิชาตรงตามหลักสูตรที่ต้องรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมทั้งมีการวัดและประเมินผลต่างๆ ตามความสามารถและศักยภาพของผู้เรียน หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการจัดกิจกรรมโฮมรูมผ่านไลน์กรุ๊ปกลุ่มชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า การบันทึกการเข้าร่วมกิจกรรมของนักเรียน และมีการกำกับติดตามพฤติกรรม ร่วมกันสะท้อนผล แก้ไขปัญหา รวมทั้งพัฒนาการเรียนรู้จากผู้ปกครองอยู่เสมอ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศในการเรียนรู้ บรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการนำผลงานต่างๆของนักเรียนมาจัดแสดงโชว์ผลงานภายในห้องเรียน เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับนักเรียนที่ตั้งใจทำผลงาน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเด็กไทยรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพฟัน กิจกรรมครูพระ กิจกรรมครูแด และได้มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุและความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับปัญหา และภัยอันตรายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นภายในสถานศึกษา สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลในระบบสารสนเทศผู้เรียนและรายวิชาเพื่อเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากโรงเรียนให้ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรวันจันทร์ กลุ่มงานอนามัยโรงเรียนได้มีการประสานขอความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้าง ในการขอความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ฉีดพ่นหมอกควัน เพื่อควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกในโรงเรียน และปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้ประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน วัด สถานประกอบการ คณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เช่น กิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง และมอบทุนเสมอภาค และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ชุมชนได้มีการจัดขึ้น สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้าอบรมประชุมสัมมนาตลอดปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ คุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ร่วมกับเพื่อนร่วมวิชาชีพในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานคัดกรองคุณภาพสื่อ เข้าระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบท Content Center ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้าได้จัดทำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยการจัดทำโครงการภาษาอังกฤษวันละคำให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองช้าง เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ การพัฒนาทักษะไวยากรณ์เรื่อง Present Simple Tense ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยใช้เกม Snakes and Ladders หนึ่ง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ การเขียนเป็นอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญของผู้เรียน ซึ่งเป็นทักษะที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพของผู้เรียน พบว่าผู้เรียนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเนื้อหาที่เรียน ครูผู้สอนจึงได้เริ่มต้นจากการใช้ประโยคง่ายๆ คือ present simple tense ซึ่งมีความจำเป็นมากในการเรียนภาษาอังกฤษ เพราะเป็นประโยคเริ่มต้นของการฝึกใช้ภาษาอังกฤษ และยังตรงตามหลักสูตรในสาระที่หนึ่ง ภาษาเพื่อการสื่อสาร มาตรฐานตอน หนึ่งจุดหนึ่ง มีทักษะการสื่อสารทางภาษา ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร แสดงความรู้สึก และแสดงความคิดเห็นอย่างมีประสิทธิภาพ จากการจัดการเรียนการสอน ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ดังที่กล่าวมาข้างต้น โดยเลือกหน่วยการเรียนรู้ Present Simple Tense โดยใช้เกม Snake and Ladders และใช้เทคนิคการสอนแบบ Active Learning และได้มีการปรับประยุกต์พัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคนิคการสอนที่มีความหลากหลาย เช่น เกม Snake and Ladders สื่อ Adverb of Frequency Daily Routine and Activities เป็นต้น โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ผ่านการลงมือปฏิบัติ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผู้เรียนในระดับประถมศึกษา มีความกล้าแสดงออกและมีความสุขในการเรียนภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น หลังจากมีการใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาทักษะไวยากรณ์เรื่อง Present Simple Tense โดยใช้เกม Snakes and Ladders ขึ้น พบว่า ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหนองช้างร้อยละ เจ็ดสิบ ที่เรียนรายวิชาภาษาอังกฤษ มีผลการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ทางภาษาอังกฤษ ตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ และตัวชี้วัดที่ควรรู้มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ มีความรู้ความเข้าใจในการเรียนรู้เรื่อง Present Simple Tense มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาที่เรียน